ทำไมเราถึงเจอโรคแทรกซ้อน เพราะว่าตัวไตเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญมาก มันคืออวัยวะไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สร้างหลาย ๆ อย่างในร่างกายนะคะ ดังนั้นเมื่อเวลาเขาเสื่อมลงเนี่ยมันเลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยตีรวนไปหมดเลย ทุกท่านลองดูนะคะ ไตเนี่ยมีหน้าที่สมดุลกรดด่าง มีหน้าที่ขับน้ำมีหน้าที่ขับของเสีย มีหน้าที่สร้างฮอร์โมน มีหน้าที่กรองเกลือแร่ มีหน้าที่ในการที่จะสมดุลกรดด่างอ่ะมีหน้าที่หลักๆ 5 หน้าที่ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเองเนี่ยมีจุดไหนที่ไตเสื่อม คือก้อนตรงกลางเนี่ยเสื่อมลงเสื่อมลง หมายความว่าการสร้างฮอร์โมน การสมดุลกรดด่าง ทุกอย่างก็จะลดลงหมดเลยถูกไหมคะ มันก็จะแดงออกมาเป็นสีเขียวนะคะ ว่าถ้าเกิดสมดุลกรดด่างในร่างกายเราก็ไม่สมดุลพอไม่สมดุลเราก็เกิดอาการหอบ อาการซึม อาการหมดสติ เห็นไหมหลาย ๆ ท่านที่เสื่อมลงไประยะ 4 ระยะ 5 อยู่ดีๆ หมดสติไปเลย หรือว่าก็ซึมไม่อยากกินอะไร เพราะว่าไตเสื่อมปุ๊บกรดด่างไม่สมดุล มีหน้าที่สร้างฮอร์โมนค่ะ คุมความดันโลหิต ก็เลยทำให้ความดันสูงสวิงไปสวิงมา มีหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดงเส้นนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอาการซีดเห็นไหมพอซีดปุ๊บเม็ดเลือดแดงก็น้อย น้อยเสร็จก็อ่อนเพลียนะคะทำให้หน้ามืดเป็นลมง่าย นี่คือเส้นที่เกิดขึ้น คราวนี้ถ้ามันขับน้ำไม่ได้นะคะ นี่มาอันนี้เนาะขับน้ำไม่ได้นะคะ ก็บวมน้ำน้ำท่วมปอดเหนื่อยแน่นโอ้โหแบบตีรวนไปหมดทุกอย่างโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันเกินขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้การเต้นของหัวใจผิดจังหวะ ดังนั้นส่วนมากที่เราเกิดอาการกันทุกวันนี้นะคะ คือตัวหนังสือสีแดงทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมปอดเหนื่อยแน่นซึมเบลอทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากอาการข้างเคียงแล้วสิ่งที่คุณหมอให้ยามาให้เรากิน คือการดูแลอาการสีแดงทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหน้ามืดเพลียอ่อนเพลียเม็ดเลือดแดงก็จะให้ธาตุเหล็กนะคะ มาดูแลมากินเนาะบางคนฟอสฟอรัสเกินนะคะ กระดูกพรุนเห็นไหมคะว่าแค่หนึ่งอวัยวะที่เรากำลังคุยถึงเขาอยู่เนี่ยมันตีรวนไปได้หลายสิ่งหลายอย่างมาก ดังนั้นเองเนี่ยเวลาที่ไตเสื่อมหัวใจก็เลยเต้นผิดจังหวะ ความดันก็เลยสูง แล้วก็ตัวก็เลยบวมง่ายใช่ไหมคะแล้วก็รวมไปถึงซึมเบลอเลือดข้างอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะดังนั้นเองเหมือนที่ลินบอกว่าบางทีเนี่ยเราอย่าไปกังวลกับรอบข้างของอาการ อาการสีแดงเนี่ยยังไงถ้าคนเป็นหนักๆเนี่ยเจออยู่แล้ว แต่เราอย่าไปซื้ออะไรกินอะไรเพื่อที่จะดูแลเฉพาะจุด เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งร่างกายเรามันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันหมดนะคะ ดังนั้นเองเลยบอกว่าบางทีเราไปซีเรียสกับจุดที่มันเป็นปลายทางอะค่ะ แต่ต้นทางเราลืมดูเนาะยังไงก็อยากจะให้ดูแลต้นทางกันดีๆ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ